อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพ่อ
เออสวัสดี
ะ
เรือง
ครับ
พ่อเรือง
คือเก่า
<chuckles>
คือเก่าติ
จ้า คือเก่า
เหมือนเดิม
เนาะ เหมือนเดิม
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ เอ่อ ทำพิธีบวงสรวงปู่กกโพธิ์แล้ว เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมคะ?
ก็ฝันอยู่แต่จำมันได้จักอิหยัง
อืม <chuckles>
หลายอย่าง
แล้วเมื่อคืนนี้เป็นวัน อ คืนวันออกพรรษาเนาะ
เออ ขึ้นวันออกพรรษา
อ่า ปู่มาแสดงหรือว่ามาทำอะไรให้พ่อเรืองเห็นไหมคะ ช่วงก่อนนอนเมื่อคืนนี้?
เอ้า ยินแต่หน้าพันว่า อั่น เลาสิออกไปเนาะ
ค่ะ
เลาว่า อั่น ตาเรียงตาเรียงมาเบิ่งอันนี้ว่าซั้น เจ้าจุดธูปไว้จั่งใดเจ้าเห็นบ่ตาจึ่งครึ่งหั้นว่าซั้น
อิหยัง
เอ้า น้าพัน
ตาอิหยังจึ่งครึ่ง
จักแหล้ว เลาว่าเห็นอยู่
<chuckles> เห็นตาเหรอคะ ลูกตาใช่ไหม?
เลาว่าเป็นลูกตามันมนต์เจ้าเห็นบ่ว่าซั้น
โอ
โอ๊ย บ่
้
นั่นแหล้วว่าซั้นเนาะ
อืม
บัดเลาสิกลับบ้านนะ
อืม
ค่ะ
อืม
เห็นเป็นลูกตา
เออ
<chuckles>
พารวยว่ามาเบิ่งอันนี้ตาเลี้ยงมาเบิ่งอันนี้ว่าซั้น อิหยังแล้วว่าซั้น บูชาเพิ่นแล้วนะเมื่อคืน
ค่ะ เมื่อคืนก็จุดดอกไม้ไฟใช่ไหมคะ
งานจุด
วันออก คืนออกวันออกพรรษา
ออกพรรษา จุดถวายปู่
เขาเรียกว่าเป็นประเพณีก็ว่าได้นะคะ ทางแถบภาคอีสานเนาะ
แม่น
ทุก ๆ อ่า วันออกพรรษาก็จะมีการจุดพลุ จุด
ธูป
ธูปจุดอะไรอะ
ดูอันจูบอัน
จุดประทัดจุดอะไร
ทุกอย่างบั้งไฟ ทุกอย่างน่ะ
จุดบั้งไฟ
ใช่
จุดเทียน
จุดเทียน จุดธูปเนาะ
จุดเทียนให้สว่างไสวนำเนาะ นำเรือนนำซานนำไสเพิ่นก็จุดหมดเดะเนาะ
ใช่
หม้อข้าวไหมวยเนาะ
อืม
อืม
ก็คือมาปีนี้ ปีนี้ออกพรรษาอยู่ที่ ที่อุดรใช่ไหมคะ คืออยู่ในกรุงเทพอะจะไม่ได้มีแบบการจุดประทัด หรือการอะไรในวันออกไม่มีค่ะ
บ่มีบ่กรุงเทพบ่มีบ่โอ้
มีแค่แบบเหมือนไปเวียนเทียนไปอะไรทำบุญที่วัดปกติ แต่จะไม่มีการมาจุดประทัด ปึ้งปั้ง ๆ อย่างเงี้ย ไม่มี แต่ว่าที่เนี่ย ที่ ที่อุดรมี ซ ซึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้เห็น
คือบ้านเรานี่สิจุดช่วงออกพรรษา
ในเมืองอะค่ะ
แต่ว่าทางภาคกลางเพิ่นก็สิจุดลอยกระทง
ใช่ค่ะ จะเป็นช่วงลอย
เนาะ
ค่ะ
กระทง
ลอยกระทงนี่สิ โอ๊ย สนั่นหวั่นไหว
อืม บ้านเราลอยกระทงก็จุด
ก็บ่รู้คือกัน บ่ได้มาลอยกระทงจักเที่ยนั่นเดะ
ออกพรรษาก็จุด บ้านเราจุดหมด
นั่นตั่ว นั่นล่ะ
<laughs>
อยู่พู้นเขาสิผิดเดะคันตึ้มตึ้มต่ำต่ำก็สิมีการเชิญเจ้าหน้าที่มา
อืม
แล้ว
ภาคเราจุดหมดภาคเรา บ่ว่าแต่อิหยังคริสต์มาสอิหยังจุดให้เรียบ
บ่เดะ บ่ได้เดะ
<chuckles>
นั่นตั่ว
เอานำเขาหมด
เอาหมดซุอย่างเลยแม่นบ่
จุดทุกเทศกาล
<laughs>
<laughs>
<laughs> ครื้นเครงค่ะ
เอาให้เรียบติ
อืม
ครื้นเครง
อือ
เป็นอะไรที่บันเทิงมากๆ
อืม
<chuckles> เดิน ๆ ไปได้ยินเสียง ตั้ม ตกใจ สะดุ้งโหยง ยังไม่ได้ตั้งตัวไง เด็ก ๆ เขาก็จุดโยนกันเลยเนาะ ที่นี่คือเขาไม่กลัวกันเลย
มื้อเช้าก็มีชุดหนึ่งเข้ามาอยู่
หือ
ห้าหกคน
มาที่นี่เหรอคะ?
สี่ห้าคนเออเขาเจ้ามาจุดธูปไหว้
อ๋อ
ชุดหนึ่งคือไผ ไทบ้านเราบ่
เออบ้านเฮาน่ะเขาเจ้า
อืม
เบิ่งคลิปแล้วเขาเจ้ามาขอพรนะ
โอ้บ้านเราเพิ่นมา อ๋อ มาขอพร
ว่าผู้ใดมาสิมีโชคเขาเจ้าก็มา
บ่
อืม
เพิ่นบ่เว้าอิหยังให้ฟังบ่
เว้าอยู่อันมีผู้หนึ่งว่าผัวเพิ่นขอพรแล้วก็จุดธูปกันได้เรียกอิหยังหนึ่งห้าศูนย์ว่าซั่น
บ่แน่
อืม
จุดที่นี่เหรอคะ?
ว่า
บ่จุดอยู่บ้านเฮาเนาะ
จุดอยู่บ้าน
ขอ
จุดอยู่ที่บ้าน
ฝันบ่
บ่ฝันน่ะอีไก่อีหลีนี่ล่ะ
บ่หมายถึงว่าจุดธูปคือธูป
จุดจริง ๆ
คือเราจุดนี่บ่ค่ะอ๋อ
เออธูปขอพรว่าซั่น
เสี่ยงขอนำปู่
นะว่าเราก็ เห็นนั่นแล้วก็ยกมือใส่ก็จุดธูปว่าซั่น
อ๋อ
ได้หนึ่งห้าศูนย์
ก็มาตรงกันกับปู่
เออมาตรงกันว่าซั่น
อืม
เจ้าก็เจ้ามาจุดแต่เช้านี้
อ๋อ
อืม
จุดธูปบูชา
ซุมละแวกบ้านเรานี่เนาะ
อืม
ค่ะ
เอาคน
เนาะ
อืมเช้า
มงคล
ค่ะ
เดี๋ยวให้พ่อเรือง อ่า เล่าให้ฟังหน่อยเมื่อวาน พ หลังจากที่ไหว้ปู่แล้วอะค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไง ปู่มาบอกอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือพี่ ๆ เอฟ ซี อะค่ะ รอติดตามฟังอยู่ว่าปู่อะจะมาบอกอะไรพ่อเรืองไหม
เมื่อคืนนี่เพิ่นก็บ่มาเพิ่นบ่มาหาเมื่อคืนแต่แสดงว่าเพิ่นก็นั่นอยู่มื้อแสดงว่าเพิ่นเพิ่นออกมื้อนี้เดะตามที่จริง
อืม
อืม
เพิ่นถือศีลเคร่งมั้งเมื่อคืนเมื่อวาน
ออกพรรษามื้อนี้ แม่น
เพิ่นเลยบ่มา เพิ่นออกพรรษามื้อนี้
อือ
เนาะ
แม่นสิบสิบสี่โอ้สิบห้าแล้วก็หนึ่งค่
อืม
อื
ำช่วงนี้เป็นของซุมเพิ่นถือศีลอยู่
ม อื
หลังจากพุ่นน่ะ
ม
อืม
ค่ะ
มื้อวานเพิ่นก็สิจ่มอยู่ตั่วว่าหมู่เรามากวนเพิ่นหลายโพดบ่บุนี่เนาะ
เออ
<chuckles>
ก็บ่ว่าแหล้วของแนวเอามาหมากไม้หมากใดมาให้เพิ่นเนาะ
อ๋ออืม
ค่ะ โอ้แต่เมื่อวานนี้ของ
อือตั่ว
ของไหว้ท่าน ของถวายท่านนี่เยอะมากจริง ๆ นะคะ ไม่แบบ
อิ่มกันทั่วหน้าทั่วตา
อิ่มกันทั่วหน้า
แม่นอิ่มหมด
ออกไปฮอด
อืม
ใช่
ไสต่อไสเนาะ เพิ่นก็ดาย
ใช่
โอ้ย ก็สาธุปู่
เขาเจ้าเฮ็ดปราสาทมื้อวานนี่ซุมแพ็กใส่ถุงแล้วก็ไปยายกองปราสาทหมด
บ่
อืมกองไปซุม
อืม
อืม
ให้ผู้เฒ่าผู้โอเลาะเขตนี่ล่ะกิน
อืม
บ่
หมด
เรียกได้ว่ารถ รถประจำตำแหน่งของพ่อเรืองนี่กลายเป็นรถขายผลไม้ไปเลย <laughs> เอาไปแจก
อืม <laughs>
เอาไปแจกทั่วหมดเลยนะคะ <chuckles>
อือ แล้วเพิ่นบ่ถามบ่ว่ามาจั่งใด
อือ
เขาเจ้าก็ถามอยู่ก็ว่าอั่นมาอั่นบวงสรวงปู่เฮานี่ล่ะว่าซั่น
ผลไม้แหม อ๋อ
พี่มาพี่
บู๊ย คือหลายแท้บ่ว่าบ่
เออหลายแนวว่าซั่นเขาเจ้ามาแต่อุดรมาก็เต็มคันรถพุ่นว่าซั่น
อืม โอ๊
ซุม เอฟ ซีฝากเงินมาซื้อก็หมด
ย
สามสี่พันพุ่น <coughs> ก็หลายตัวว่าซั่น
โอ๊ย ๆ ๆ
อย่า
กีตาร์
กีตาร์
กีตาร์อยากจะมาร่วมวงเสวนาด้วย
<chuckles>
ตอนนี้รวยบ่เลิกกำลังทะเลาะกันกับหมาเด้อค่ะ
<chuckles> <chuckles> ลูกสาว ลูกสาวคนเล็กของพ่อเรืองค่ะ <chuckles> ชื่อน้องกีตาร์ นั่นนั่นมากวนมากวน <chuckles>
ก็จั่งซี้ตั่วเนาะ ก็ได้มาติดตามมาเกาะติดสถานการณ์ของพ่อเรืองซุเช้าซุเช้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มาก็บ่ได้บอกว่า เอ้า ผู้ลางคนก็ว่าคือไปหาเพิ่นซุมื้อแท้ว่าซั้น ก็มาหั้นตั่วเนาะ อยากให้ เอฟ ซี รู้ข่าวรู้คราวว่าความคืบหน้าเป็นจั่งใด ก็บ่ได้บอกว่าสิมา โอ๊ย จักแม่นมาเว้าแต่นี้แล้วแต่มาขอแต่นำเพิ่น เพิ่นบ่รำคาญบ่ปู่น่ะว่าซั้น ซุมหนึ่งว่าหวา โอ๊ย เพิ่นบ่รำคาญเดะว่าซั้น แนะ ๆ ๆ โอ๊ย ๆ ๆ ตายแล้ว บ่เหลือ เอาซั้น เอา เอาไปเอา พู้น ๆ ๆ โอ๊ย อืม
งั้นนี่นี่มาเอานี่นะ
อืม ซั้นเดะ
อืม
ก็ เอฟ ซี ก็โทร ตื่นขึ้นมาโทรโลดแหมค่ะ โทรมาว่าไปแล้วไป หาพ่อเรืองแล้วไป ผู้เพิ่นฝันหั้นล่ะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็อยากมา ได้ยินพ่อเรืองเว้าอิหยังให้ฟังน่ะค่ะ ว่าทางนี้ฝันทางนั้นฝันบ่ ปู่ว่าจั่งใดน่ะ บัดทีนี้มี เอฟ ซี โทร อ่า โทรมาบอกว่า อยากมาแล้วก็เพิ่นให้ซงบ่ว่าซั้น คันซุมสิมาซงเอาอิหยังสิให้ซงบ่
บ่บ่ทันได้
มื้อวาน
เออทันได้ให้ส่งแต่มาอั่นจุดธูปไหว้เพิ่นได้อยู่แต่สิมาให้ส่งบ่บ่ทันอนุญาต
แต่ว่า อ๋อ บ่ได้อนุญาต
อืม อืม
อืม บ่ให้ บ่อนุญาตให้เฮ็ดแบบนั้น
อา
คันอยากไหว้ขอพรก็มาได้
มาได้
ค่ะ
ไหว้ขอพรได้อยู่
ค่ะแต่ว่าคันสิมาเฮ็ดพิธีจั่งซั้นจั่งซี้
อืมบวง
ห้าม เนาะค่ะ
ค่ะไม่ได้
สรวงซุมื้อนั้นบ่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พวกไอ้ผ้าสีสามสีเจ็ดสีรึสิจักสีก็บ่ให้ผูก
บ่ให้ผูก
บ่ให้ผูก บ่ให้ห้อย
บ่บ่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เลยนะคะ
เข้าใจตามนี้เด้อค่ะ
เนาะ
เอฟ ซี
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องถม ถมพื้นปรับพื้นที่อะนะคะ ก็หลังเนี่ยค่ะ หลังออกพรรษาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำต่อนะคะ ใช่ไหมคะพ่อเรือง
แม่นเฮ็ดต่อเพราะว่ามันบ่ทันเสร็จนะ
อาจจะทำต่อ ค่ะ แล้วก็ส่วน ส่วนหลังจากปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะเริ่มสร้างศาลให้กับ
ครู
ปู่ย่านะคะ
อืมจั่งสิอาทิตย์ก็มาเว้าอยู่มื้อเช้านี้
เว้าว่า
ค่ะ
ว่าศาลปู่นี่สิเริ่มโลดบ่ว่าซั้นเดี๋ยวถมที่มันแล้วก่อนจั่งคุยกันอีกว่าซั้น
ค่ะ เพราะว่า
สิ กะว่ามันสิหมดจักหมื่นว่าซั้นแกว่า
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้จักเนาะ
เออ
ค่ะ
อั่นผู้เพิ่นสิอยากมาช่วยเฮ็ดช่วยสร้าง
อืม อยากมาร่วมค่ะ
เออมาร่วมมาเฮ็ดมาสร้าง
เราอะเนาะ
ค่ะ
อือฮึ เฮ็ดให้ปู่เรานี่ล่ะ อืม
แต่บุญพารวยว่าสิย้ายตัวนี้ออกนี่
อืม
มันมันตันหน้าว่าซั้นนะว่า
ก็สิเป็นซั้นตั่ว
ใช่ค่ะก็เลย
มันบัง
มันบังปู่ว่าซั้น
เอ้า จั่งใดค่อยสิมา บัดพ่อเรืองสิไปอยู่จั่งใดคันสิมายกออก
ก็ไปถมที่ทางพู้นตั่ว ก็สิไปอยู่พู้นอีกตั่ว เฮ็ดจั่งใด
อืม <laughs> ขยับ <laughs> เพื่อเพื่อทัศนียภาพที่สวยงาม
<laughs>
ปรับพื้นที่ให้สวยงามเนาะแต่ถ้าเกิดตรงนี้ขยับใช่ไหมคะพ่อเรือง
อืม
ก็คือจะสวยเลย ตรงนี้ก็จะโล่งเลยใช่ไหมคะเห็น
แม่น
มันก็บ่ยากดอกซั่วคันเฮ็ดก็ไปเฮ็ดโครงทางพู้นแล้วค่อยรื้อเนาะ
ใช่
จั่งรื้อ แม่นเฮ็ดแล้วพู้นจั่งรื้อ
อือ
เอ้อเอ้อกัดขาพ่อแก่มึง <chuckles>
<laughs> โชว์ไหมคะโชว์น้องกีตาร์หน่อยไหมคะ
บัดห่าเนาะ เอฟ ซี มาห่าจั่งใดจั่งหนึ่งเนาะ ห่าเพิ่นมาก็ให้เพิ่นมีหม้องพักนำเนาะ
แม่น
จั่งซั้นตั่ว
ว่าสิ ห้องน้ำก็สิต่ออีกอยู่ เอ้อเอ้อกัดขากู
ย้ายออกไปหั้นบ่
บ่นี่ต่อมาทางนี้อีก
โอ้สิต่อมาพี้ เฮ็ดอีกห้องหนึ่งจั่งซี้นั่นบ่
เออ ห้องนี้ก็สิทุบแล้วเบิ่งอยู่อิฐมันคงพังแล้ว
อ๋อ
อิฐชอดน่ะ
อืม
ก่อขึ้นใหม่แต่ก็
ค่ะเฮ็ดไว้เนาะ
เก่า อืม
น้ำก็สะดวกอยู่ก็เฮ็ดให้
เออ บัดถ้า เอฟ ซี มากราบไหว้เพิ่นก็พอได้เข้า
เนาะ
ค่ะ
ห้องน้ำห้องใน
อืม
คือก็ทำให้พร้อมสรรพทุกอย่างค่ะ
ก็สิจั่งซั้นตั่วค่ะ
มาก็จะได้สะดวกเนาะ
แม่น ได้สะดวก เอฟซีเรามา
จะได้ไม่ลำบากเวลาไปหาที่เข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม
ทุกอย่างพร้อมสรรพเลย
ก็คือเนาะบัดนี้เรา หันมาทางตัวเลขติบัด
ค่ะ
ก็สรุป
ค่ะ
สรุป
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเรืองช่วยถือนะคะ
ก็คือเปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลงจั่งใดก็คือเก่า
คือเก่าเนี่ย คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสรุปตัวเลขของปู่ภูมิกกโพนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลา หกห้า นะคะ ทะเบียนรถพ่อเรืองเนี่ยก็คือ ห้าศูนย์หกเก้า นะคะ ส่วนเลขธูปที่จุดขอลาวนะคะ ก็จะเป็น ห้าศูนย์หก นะคะ แล้วก็ข้างบนให้หนึ่งตัวเดียวค่ะ แล้วก็สองตัวก็คือจับคู่เป็น หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ค่ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น แปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์แปดเก้าสี่ ค่ะ แล้วก็พ่อเรือง
เก้าหนึ่งด้วย
พ่อเรืองเพิ่มให้เป็นว่า เก้าหนึ่ง อาจจะลงข้างล่างนะคะ แล้วก็เลขชอบส่วนตัวของพ่อเรืองก็คือ ศูนย์ห้า ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เราจุดธูปถวายผลไม้กันนะคะ ก็คือจะเป็นเลข ศูนย์แปดห้า ค่ะ
แต่ว่าศูนย์ห้านี่ เพิ่นว่ามักส่วนตัวแม่นบ่ มื้อวานเพิ่นเฉลยไปแล้วเด้อค่ะ
ค่ะ เฉลยไปแล้วค่ะ
โดยจริงจริงแล้วน่ะปู่มาให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดแล้วแม่นบ่พ่อเรือง
แม่น
ต่องวดบัดทีนี้ก็ว่าปู่บอกว่าให้เอาหนึ่งไปก่อนว่าซั้น เพิ่นมาเฉลยมื้อวานเพิ่นว่าปู่น่ะให้ฝากไว้กับพ่อเรืองนี่ว่าซั้น ศูนย์ห้า ก็เลยบ่เข้าใจคำว่าฝากไว้กับพ่อเรืองนี่คืออิหยังอะแหมค่ะ
<chuckles>
ศูนย์ห้า
ค่ะ
ฝากไว้นี่
มัน
ฝากไว้ให้คิดและติดตามเนาะ
จุดเมื่อวานนี่มันก็เป็นศูนย์ห้าศูนย์แปดคือเก่านี่นี่
<chuckles>
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
คันผู้ใดมักนั่นก็เอาแปดห้าใส่ก็ได้คันบ่มักก็เอาแต่ศูนย์ห้าศูนย์แปดนี่เรียก
อืม
ค่ะ
บ่ล่ะ ปู่ให้มาแล้วก็ตรงกันกับตอนกำไข่คืนเมียแท้เดะ
อืมแม่นอยู่
ไข่หน่วยหนึ่ง
อืม
กำ เอามือให้ เอาไข่ใส่มือให้
อืม
กลับซุคน
อืมได้ทุกคน
ไข่น่ะ ไข่หน่วยหนึ่ง
อืม
ถือไข่เมียผู้ละหน่วยตอนกลับ
กำก็มือก็หาก็ศูนย์ห้าเท่านั้นตัวอันนี้เนี่ยมันก็เป็นศูนย์ห้าศูนย์แปดอยู่
ก็นั่นตั่ว นั่นตั่ว
แต่เลขที่ให้มานี่แต่ก่อนมันก็นี่เห็นบ่เลขรถนี่
แต่ว่า
ค่ะ เลขรถค่ะ
อันนี้ก็เลขรถคือกันประมาณหนึ่งศูนย์ห้านี่นี่
เอาอืม อืม
หนึ่งศูนย์ห้านี่ฝากไว้นำพอเรื่อง
อืม
เอาหนึ่งลงไปนี่ก้อนมาสั่น
อืม
ค่ะ
เออ หนึ่งสิไปใส่หยังปู่ว่าจั่งซี้เนาะ มื้อวานลุงเอ่อพ่อเรืองว่า
อืม
ก็เจ็ดแปดเก้านั่นเด้ ว่าจั่งซี้เดะเนาะ
อืม
เจ็ดแปดเก้า
ทุกตัวคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
บ่มีเปลี่ยนแปลง
<chuckles> ทุกตัวเลขเลขที่ฝันก็คือ
อืม อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่พูดถึงว่าที่
เอ่อมีอยู่ในนี้
แม่น
ปู่ให้ไว้
หมดเลยนะคะ
จุดธูปเมื่อวานนี่ก็ขอปู่ว่าถ้าเลขมันสิอยู่ตัวเก่าที่ปู่ให้มาก็ขอให้ปรากฏในธูปมื้อนี้
ค่ะ
ตัวไหนมันสิยืนที่อยู่ก็มันก็ออกมาศูนย์
อยู่หมดซุตัวคือเก่า
แปดห้า แต่ซ้ำมันอยู่อั่นศูนย์ห้าศูนย์แปดคือเก่าแม่นบ่เนี่ย
แม่น ค่ะ เนาะ เอ้า
อืม
อันนี้ก็คือเราสรุปให้สำหรับผู้เข้ามาใหม่เนาะค่ะ บางคนเขาก็เข้ามาน่ะค่ะ ก็เลยต้องสรุปให้เบิ่งซุมื้อเนาะค่ะ
ค่ะ ถ้าวันนี้ เอ่อ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อเรืองมาก ๆ นะคะ ที่มา
ให้แนวทาง
อ่าให้แนวทางมาแบ่งปันแนวทางให้กับเอฟ
อา
ซี นะคะ เลขนี้นะคะให้เป็นเพียงแนวทางเนาะ ไม่ได้แบบ เอ่อ สนับสนุนว่าให้ไปแบบเล่นการพนัน หรือว่าให้แบบบอกไม่ได้ฟันธงว่าเลขนี้จะต้องออกนะ เราไม่ได้การันตีเนาะ เพราะว่าเราก็ เราก็ไม่รู้ว่าเลขค่ะจะออกอะไร แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่พ่อเรืองอะค่ะเล่าไว้อะค่ะ